ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญวันนี้ครับจะเห็นความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับไปพูดเรื่องของยาเสพติดซึ่งวันนี้ในช่วงบ่ายจะไปบรรยายพิเศษเรื่องประสบการณ์ในการปราบปรามยาเสพติดนะครับโดยรัฐมนตรียุติธรรมเองก็ระบุบอกว่าเห็นว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะซ้ำรอยในอดีตเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องของนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วเราจะได้ยินคำว่าฆ่าตัดตอนในยุคอดีตนายกทักษิณมีการตั้งคำถามนี้อยู่พอสมควรซึ่งรัฐมนตรียุติธรรมระบุว่าไม่ซ้ำรอยเพราะว่าณวันนี้สังคมนั้นเปลี่ยนไปแล้วครับ นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาอย่างมากในช่วงบ่ายวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งล่าสุดทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับได้กล่าวถึงการที่ปปส.เนี่ยนะครับมีการเชิญนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับไปบรรยายเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในวันนี้ช่วงบ่ายแต่กลับถูกมองว่าในอดีตเนี่ยนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดมีวลีหนึ่งที่ถูกพูดถึงคือฆ่าตัดตอน พันตำรวจเอกทวีมองอย่างนี้ครับ บอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราแก้ไขปัญหายาเสพติดได้มากถึง 99% แต่ว่าปัจจุบันเราแก้ไขปัญหายาเสพติดได้เพียง 60% เท่านั้นเนื่องจากว่ายาเสพติดเป็นอาชญากรรมที่เชื่อมโยงกันทั้งโลกไปแล้วครับอีกทั้งพื้นที่ผลิตก็อยู่ในพื้นที่โซนสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็ประเทศไทยนี่กลายเป็นจุดหมายปลายทางถูกโจมตีเรื่องยาบ้าและเป็นทางผ่านประเภทไอซ์เฮโรอีนเคตามีนซึ่งในอดีตนะครับนายทักษิณมีประสบการณ์ในการสร้างพลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติดได้และปัจจุบันก็ยังเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนอีกด้วยทีนี้ก็เลยอยากจะฟังครับอยากจะฟังแนวคิดอยากจะฟังประสบการณ์เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้ปฏิบัติงานด้านนี้ ส่วนที่ว่ามีความกังวลว่านโยบายในการปราบปรามยาเสพติดเดิมของนายทักษิณเนี่ยนะครับจะมีการนำกลับมาใช้อีกครั้งพันตำรวจเอกทวีในฐานะรัฐมนตรียุติธรรมเองก็ยืนยันบอกว่าประชาชนไม่ได้หวาดวิตก กลับมีการเรียกร้องให้แก้ไขปัญหายาเสพติดก่อนครับ
ประชาชนไม่หวั่นวิตก เราเอาผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ประชาชนต้องการให้แก้ปัญหายาเสพติดนะครับ แล้วก็เรียกร้องมากกว่าเรียกร้อง แต่เรา คงรัฐบาลนี้ใช้หลักนิติธรรม หลักนิติธรรมก็คือหลักที่ ต้องทำตามกฎหมาย แต่เราต้องใช้กฎหมายอย่างเฉียบขาด แล้วก็ต้องหลักนิติธรรมเนี่ยมันก็คือความเข้มแข็งชนิดหนึ่ง คืออิทธิพล หรือนักค้ายาเสพติดรายสำคัญจะต้องไม่เหนือกฎหมาย
ส่วนความเคลื่อนไหวในวันนี้ของอดีตนายกทักษิณ ถ้าเทียบเคียงเวลาก็คือความเคลื่อนไหวก่อนที่จะถึงการพิจารณาคดีในวันที่ 13 มิถุนายนนี้นะครับนี่จะเป็นสัญลักษณ์แสดงความได้เปรียบหรือไม่นะฮะซึ่งทางด้านของพันตำรวจเอกทวีระบุว่าส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเลยทีนี้ถามย้ำครับว่าทางกฎหมายแล้วนายทักษิณไม่มีตำแหน่งหรืออำนาจใดๆที่จะสามารถสั่งการหรือว่ามอบหมายนโยบายให้กับภาครัฐได้พันตำรวจเอกทวีระบุนะครับบอกว่าอันนี้แล้วแต่มุมมองและวิสัยทัศน์ที่จะรับฟังว่าแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างไร ส่วนความคืบหน้าของกระทรวงการคลังกันบ้างคุณผู้ชมครับ ไปดูจากคดีจำนำข้าว นะฮะเมื่อสัปดาห์ก่อน เรื่องของการเรียกเงินชดใช้ค่าเสียหายในคดีจำนำข้าวกว่า 10,000 ล้านบาทตัวเลข 10,028 ล้านบาทที่อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยจะต้องชดใช้นะครับล่าสุดเนี่ยนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าต้องนำข้อเท็จจริงทั้งหมดมาดูกันอีกครั้งหนึ่งยังไม่รู้ว่าต้องตั้งกรรมการคิดค่าเสียหายใหม่กันหรือไม่ซึ่งจะต้องปรึกษากับฝ่ายกฎหมายทั้งหมดและส่วนตัวครับรัฐมนตรีคลังบอกส่วนตัวไม่รู้ว่าที่ผ่านมามีการยึดทรัพย์อดีตนายกเนี่ยมาเท่าไหร่แล้วครับ
เรื่องนี้ผมได้สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายนะครับเอาข้อเท็จจริงมาดูให้หมดนะครับ ก็ขอดูเรื่องย้อนหลังก่อนนะฮะขอดูเรื่องนี้
จำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการใหม่ขึ้นมาไหมคะ
ก็เดี๋ยวขอดูเรื่องประเด็นพวกนี้ก่อนนะข้อเท็จจริง
ตั้งภายในกี่วันนะครับ
นะ
จะมีการตั้งคณะกรรมการภายในกี่วัน
ยังจะทำอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องขอให้ฝ่ายกฎหมายดูข้อเท็จจริงก่อน
แล้วในส่วนทรัพย์สินที่อายัดไว้แล้วนี่ต้องพิจารณาใหม่ไหมครับผม
ก็นี่ไงเรายังไม่รู้ข้อเท็จจริงเนาะผมว่าสำหรับตัวผมนะ
ตอนนี้ทรัพย์สินอายัดไว้
ผมขอดูเลย
อายัดไว้เท่าไหร่นะครับ
คือผมก็ทราบแต่ข่าวเหมือนกันท่านอื่นนะครับ ว่ามีทั้งส่วนที่อายัดแล้วจำหน่ายแล้วอะไรเงี้ยแต่เรื่องอื่นนี้ยังไม่ทราบผมขอหารือฝ่ายกฎหมายก่อนเนาะ
ขณะที่ทางด้านนายเผ่าภูมิโรจนสกุลครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าขณะนี้ส่วนตัวยังไม่ได้รับเรื่องครับ การตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อคำนวณการชดเชยใหม่ยังไม่ได้รับเรื่องนี้ครับพร้อมกับชี้ว่าทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามกระบวนการ
ดูโมโนแม็กซ์แบบจุใจในราคาไม่ถึง 100 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True dtac ดูได้ไม่อั้นเพียงเดือนละ 89 บาท โมโนแม็กซ์สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทย ครบทุกเรื่อง